แต่ว่าช่วงแรกเราดูอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวเป็นผลกระทบที่เรารายงานกันมาต่อเนื่องนะคะ จากสถานการณ์ฝนตกหนัก
อืม
ตอนนี้หลายพื้นที่ยังมีปัญหานี้อยู่นะคะ
นะฮะฝนยังตกหนักมากๆนะครับแล้วก็ตกมาแบบว่าตู้มแล้วก็หนักเลยแล้วก็มีน้ำเจิ่งนองในพื้นที่เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ อย่างในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะคะ ก็ยังต้องเตรียมรับมือกันต่อ แม้ว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าวันพรุ่งนี้น่าจะเบาลงแต่ว่ายังมีฝนอยู่ยังไม่ได้หมดไปเลย
อืม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องเตรียมรับมือโดยเฉพาะใครที่ตอนนี้ยังเจอปัญหาน้ำท่วมอยู่อย่างที่เชียงใหม่ค่ะ ฝนที่ตกหนักเนี่ยทำให้น้ำป่าไหลหลากลงลำน้ำขาน แล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตอำเภอดอยหล่อ แล้วก็อำเภอสันป่าตองนะคะ ทางผู้สื่อข่าวบอกว่าชาวบ้านเนี่ยอีกหลายคนมากเลยที่ยังติดอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือนำอาหารเข้าไปแจกจ่ายให้ตั้งแต่มื้อเที่ยง
ครับ
แล้วมื้อเย็นเนี่ยบอกเดี๋ยวเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ
อืมนะครับ
คือน้ำสูงแบบนี้
อ่านี่กำลังเอาอาหารไปแจกกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ดูสภาพบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักครั้งนี้ก่อนนะคะ นี่เป็นบ้านเรือนสภาพพื้นที่ในหมู่บ้านศพอาวที่ตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อค่ะ ซึ่งอยู่ริมฝั่งน้ำขานนะคะ ถูกน้ำท่วมระดับน้ำเนี่ยตั้งแต่ ห้าสิบ เซนติเมตรจนถึงเกือบเกือบหนึ่งเมตรค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างในเนี่ย ถ้าเป็น
นี่อาจจะเป็นแถวปากซอยอ่าปากซอยจะตื้นกว่าหน่อย
เนี่ย ใช่แต่ก็ครึ่งเอวแล้วนะ
ครึ่งตัวเออ
ครึ่งตัวแล้วนะ แล้วจะเข้าไปก็ลำบากนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้เป็นเรือท้องแบนนะครับ
ใช่นะคะ คือทางเทศมนเอ่อเทศบาลตำบลสันติสุขเนี่ยเขาก็นำเรื่องของเรือท้องแบนเนี่ยเอาสิ่งของเข้าไปแจกจ่ายแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ร้อยว่าที่ร้อยเอกบรรพตวิหกเหินนายกเทศมนตรีตำบลสันติสุข ให้เจ้าหน้าที่ไปตั้งเต็นท์อำนวยความสะดวกเรื่องของการเข้าออกหมู่บ้านนำเรือท้องแบนนำเข้ากล่องเข้าไปแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบางหลังที่เดินออกมาได้ก็เดินออกมารับข้าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืมนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรือเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะลำบากในบางจุดด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงมานะลดลงมาประมาณสิบเซนติเมตรแล้วในเย็นวันนี้จะมีการนำเอาข้าวกล่องนะอย่างที่บอกไว้ไปแจกจ่ายช่วยเหลืออีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นมื้อเย็นนะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะสวนลำไยในพื้นที่นะตอนนี้ประเมินเบื้องต้นกว่าร้อยไร่นะครับยังจมอยู่ใต้น้ำเลยนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ส่วนที่ชาวบ้านต้นแหนหลวงแล้วก็ต้นแหนน้อยที่ตำบลท่าวังพร้าวอำเภอสันป่าตองรวมถึงที่ชาวบ้านทุ่งแป้งนะคะ ก็ยังเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังถนนทางเข้าออกหมู่บ้านเนี่ยมีน้ำท่วมเป็นบางจุด บางจุดลึก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ
ครับ
ส่วนบางหลังเนี่ยระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว จุดที่ลดชาวบ้านเขาก็เริ่มทำความสะอาดกันแล้ว แต่เขาบอกว่ายังไม่วางใจนะคะ
อืม
ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เพราะว่าฝนก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ยังติดตามสถานการณ์แล้วก็โดยเฉพาะที่บริเวณวัดเนี่ยน้ำยังท่วมขังสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ต้องใช้เครื่องสูบน้ำออก ถ้าให้แห้งเองก็อาจจะช้านะคะ นี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม